เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เกม Minecraft กันนะครับนะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในแมพที่มีชื่อว่า P.13 กันนะผมนะโอเคนะกดที่นี่เพื่อสตาร์ทนะผมนะโอเคเริ่มเลยดีกว่านะผมนะที่เริ่มไม่พูดมากนะผมนะ โอเคไปเริ่มมาตรงนี้มีกล่องนะครับแล้วก็มีปุ่มสามารถมาวางบล็อก cross ได้อ๋อบล็อก cross ตรงนี้ใช่ไหมวะอ๋อใช่ใช่นะครับอย่างนี้ใช่เหรอ อ๋อแค่นี้โอเค แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบ puzzle นะผมนะตรงนี้เป็นแบบ puzzle เนี่ย โอเค มันกดแล้วมันทำไมวะ ฮะไม่เข้าใจ หรือว่าเขามีอะไรให้อีกไหมเนี่ย อืมอ่า คือมันกดแล้วมันแบบเหมือนมันติดแหละเหมือนมันมีติดติด <laughs> อะไรบางอย่างหรือเปล่าข้างบนมีอะไรเปล่าอ๋อ ข้างบนมีกล่องนะครับก็ไม่บอกนะครับก็ไม่บอก ตรงนี้มีปุ่มฮะโอเคกดสองอันแม่งเลย ในนี้มีอะไรเนี่ยกล่องซูเกอร์นะไม่มีหาเลยเลย เอ่อ มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีนะ อืมแย่จังเลย นี่แค่เริ่มมาก็ยากก่อนนะครับ ถือว่าเขาให้เราไปยืนแล้วแบบมันร่วงคือผมเคยเล่นแมปหนึ่งนะถ้าใครเคยดูมันเป็นแบบที่มันเกรียนคนเนี่ยก็คือให้เราไปยืนตรงนี้มันก็จะร่วงลงไปนะใช่เปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ลองดูไม่ลองดูไม่รู้เนี่ย นี่ไงว่าแล้วโดนหลอกจริงๆด้วยนะครับนะ นี่ไงเขาบอกว่า อะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองมาเช็คไอ้กล่องไอ้นี่ครั้งนึงสิชักอะไรสักอย่างนะชื่อกล่องจำไม่ได้ เขาบอกว่าให้เราลองปิดประตูทั้งสองบานดูนะผมนะ โอเคสองบานปิดโอเคเก็ตนะฮะ ตรงนี้เป็นอิฐไปไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ลองเช็คไอ้นี่อีกรอบหนึ่งดู ลงแล้วลงอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ้าวลงได้แล้วมันจะรอดไหมเนี่ยอ๋อรอด <laughs> โอเคนะอย่าเพิ่งไร้สาระดีกว่าโอเคกดก่อนแป๊บนึงอันนี้ผมเพิ่มเสียงเกมก่อน ผมก็ให้มันเบาๆ โอเคฮะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราลองวางเรียงกันดูนะผมนะ โอเควางเรียงกันนะครับ ทีนี้วางได้บนบล็อกคลอสโอเคฮะวางเรียงกัน ไม่รู้ถูกป่ะนะ โอเคปุ่มหินเอานี่ผ่านเหรอเนี่ยแล้วนี่คือปุ่มอะไรอ่ะ อ้าวหาย อ๋อมันคือปุ่ม reset ใหม่นั่นเองนะครับ โอเคเราก็ในถ้าเราวางมั่วล่ะ อันนี้ลองวางมั่วนะ ไม่ผ่านว่ะเอาว่ะ <laughs> โอเคฮะก็คือวางเรียงกันถูกแล้ว นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคำใบ้นะถ้ามันขึ้นมานะครับ อลองมองข้างบนดูสิเอ้ยกำลังมองหาปุ่มอยู่หรอ <laughs> ช้าๆกำลังมองหาปุ่มอยู่หรอ ใช่ผมกำลังมองหาปุ่มอยู่ ปุ่ม ปุ่ม ใช่เรากำลังมองหาปุ่มอยู่เอาปุ่มมาให้เรา ปุ่มมันอยู่ไหนนี่ฮะ เขาบอกว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเขาบอกว่าให้เราลองเช็คที่หัวแล้วดูสิ เพื่อน <laughs> โอเค นี่คือถ้าไม่บอกเช็คหัวนี่คือเราก็ไม่รู้นะ ขอบคุณมากครับที่ทำแบบนี้ให้เรานะครับ อ้าว <laughs> อันนี้คือกดปุ๊บมองบนหัวปั๊บเจอปุ๊บ สุดยอดนะฮะ เรียบร้อยผ่านอย่างรวดเร็วนะ อันนี้ปลากลัว มีกล่องอยู่ข้างบนนั้นนะครับเปิดได้หรือเปล่า คืออยากโกงอะโกงไม่ได้ แล้วนี่มีอะไรเนี่ย มีอะไรมีในกล่องหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีฮะ อ๋อ คือให้เราโดดขึ้นไป ถ้าเราไม่ปาโกตรงนี้ คือมันแบบจิ๊บจิ๊บอะครับปาโกเนี่ยคือแบบมัน easy กันไป อ้าวตัวอะไร เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เอ๊ะว่ามันไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ได้ปะโอ้ย เออ เขาบอกว่าให้เราปาโกหรือผ่านนี้ไปนะ ซึ่งดูแล้วปากัวไม่น่าผ่านนะครับ <laughs> โอเคมาครับ อ้าวมีกล่อง โอ้ my god ข้างในกล่องไม่มีอะไรเลยอะ มันอาจจะมีอะไรล่องหนอยู่ก็ได้นะ เพราะเราเล่นแบบปาโกมาบ่อยนะ เอ้ยไม่แบบ puzzle มาบ่อยนะฮะ ไม่มี ในตัวล่ะ ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ใส่นะ ไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าให้เราลองดูข้างหลังกล่องดูสิ หืม หืม มันมีกรอบรูป งั้นก็หมายความว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือถ้าไม่ได้คุณช่วยนี่คือผมปวดหัวเลยเนี่ย อันนี้มันให้เราไปห้องนู้นเหรอ คือมันไม่น่าเล่นมุกเดิมนะ ไอ้มุกเนี่ย เออ คือแมปนี้มันอะไรในตัวติดมีไหมเนี่ย ไม่มีเนี่ย ดูดีๆก่อน เผื่อมี ไม่มี คือเขาให้เราไปห้องนู้นเหรอ แล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ย เราต้องรอคำใบ้ ใช่แล้ว เราต้องรอคำใบ้ รอคำใบ้แป๊บหนึ่ง โอเค คำใบ้มาแล้วนะครับผมนะ เขาบอกว่าให้เราลองเช็คดูสิ มันอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะในซอสของคุณน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย เขาบอก ฮิฮิฮิ เนี่ย ฮิฮิฮิ นับเช็คในสล็อตของเรานะ เพราะว่าตาเปล่าเราจะมองไม่เห็น เช็คในสล็อต สล็อตของเรา สามารถทำลายกระจกสีเทาอ่อน ฮิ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  หัวเราะใช่ไหม ฮิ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  อย่างนี้ไง แครอทติดเป็ด แครอทติดเป็ด สามารถเอาโมลูกกลเหล็ก หืม สามารถวางลูกกลเหล็กได้ เขาบอกว่าให้เราหันหน้าขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ลองคลิกขวาดูนะผมนะ เราก็จะผ่านไอ้พวกกรงเหล็กนี้ไปได้นะครับผม อ๋อ ให้เรายกหน้าขึ้นนิดนึง แล้วก็คลิกขวา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ้าว อันนี้คือเริ่มใหม่ ฮึบ ฮึบ ชึบ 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 อ๋อ อ้าว อ้าว มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ชึบ ชึบ เอ้า มันไปไม่ได้ มัน เข้าใจแล้วเว้ยว่าคลิกยังไม่เดินก็ได้วะ อ้าว มันไปยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าเราเดินเรานี่คือเราจบไปใช่ไหม โอเคมันตั้งเอาไว้ ทุกคนสังผิดทุกคนสังเกตดูดีๆนะ คือถ้าผมอยู่ไกลๆใช่ป่ะ เนี่ยพอผมอยู่ไกลเห็นไหมมันคลิกไม่ได้ พอผมอยู่ใกล้อย่างนี้ แล้วเงยหน้าขึ้น อย่างนี้นะ ได้ งั้นก็หมายความว่า เราต้องเดินตรงนี้ไปใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไง ว่าแล้ว แล้วในกล่องก็จะมีปุ่ม ขอบคุณมากครับนะ ผ่านแล้วครับผม โอเค ต่อไปนี้ มีอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีกล่องอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเอาตรงนี้มีรูอะไรเนี่ย มีปีกชัดเลย แน่นอนฮะ นี่ไง มันเข้าไม่ได้อะมันตัวเราใหญ่เกิน เออ เข้าได้ละ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่มีลาวาด้วยเว้ย เออ แจ่มดีนะครับ โอเค ผ่านละ ง่ายอ่ะ ง่ายเกินไปอ่ะ มันง่ายเกินไปอ่ะนะ มีอะไรเล่นมุกเดิมปะเนี่ย หืม จะเล่นมุกเดิมหรือเปล่า มุกเดิมมันไม่ผ่านนะครับ เอามีปุ่ม what the อ่ะแล้วปุ่มหาย เขาบอกว่านะครับปุ่มมันจะมาแล้วแล้วเรามันคือปุ่มมันจะมีเวลาของมันอยู่นะผมนะ แล้วก็ให้เรากด นี่มาแล้ว ได้แล้ว อันนี้เปิดมี เปิดแล้วมีอะไรแหละครับ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยเห็นหรือเปล่า อ่า เช็คดูดีๆนะ เช็คดูตัวเราดีๆนะ เช็คดูแบบนี้เมื่อกี้ดีๆนะ เดี๋ยวมันกวนตีนเราแบบมันน่ามีกล่องมันจะให้เราเปิดก็ได้นะ มันจะมีปุ่มสปาเหมือนเมื่อกี้อีกก็ได้ มุกเดิมอะไรเงี้ย เราดูคำใบ้ดีกว่านะ คือถ้าไม่มีคำใบ้นี่คือจบ ระหว่างรอคำใบ้เราก็จะหาอะไรไปนะครับ จืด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 อ่า อ่านี่คำใบ้มาแล้ว เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดกล่อง สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะมีปุ่มมาให้เรา โอเค โอเค เปิดกล่อง สิบห้า ครั้ง สาม สี่ เมื่อกี้นับเมื่อกี้เป็นห้านะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ครั้งก็ได้แล้ว ครับ จุด thank you for watching โอเค แมปนี้จบแล้วนะครับผมนะ โหจบเร็วมาก จบแล้วเป็น game mode ใช่ไหม จบแล้วเป็น game mode ใช่ไหมหืม เราเป็น game mode ครับตอนนี้ ด่านนี้แล้วถ้าเราเข้าไปจะจะเด้งกลับคืนไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้กลับคืน โอเคฮะ โอเค เอาเป็นว่าไงสำหรับคลิปนี้นะใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วจะให้ผมด้วยกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ แหลก คอมแรงแค่ไหนก็แหลก โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย